สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับ iPhone นะครับ เคยไหมครับว่าวันหนึ่งเนี่ยมีสายที่ มาส่งพัสดุเนี่ยโทรเข้าเป็นสิบสิบสายนะครับ เราจะทำงานอยู่ก็ต้อง คอยไปกดรับนะครับ บางทีก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกค้าหรือเปล่านะครับ ทีนี้เราจะมา ตั้งค่า iPhone นะครับ ให้ ให้บอกชื่อว่าใครโทรมานะครับ ให้เป็นเสียงเรียกเข้า ว่า เวลาเราเมมชื่อไว้เนี่ย มันจะอ่านชื่อให้เราเลยนะครับ เวลาพัสดุโทรมาเขาก็จะเอาเบอร์เดิมโทรมานะครับ ผมก็จะเมม ใครที่เป็นมาส่งพัสดุ ผมก็จะเมมคำว่าส่งพัสดุนะครับ แล้วผมก็จะได้เลือกว่าตอนนั้นจะว่างรับสายหรือไม่ว่างนะครับ ถ้าผมได้ยินเสียงส่งพัสดุ บางทีผมยุ่งๆอยู่อาจจะไม่ได้รับนะครับ แต่เขาก็มาส่งเหมือนเดิมนะครับ อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ โทรศัพท์นะครับ นี่ครับ ตรงโทรศัพท์ตรงนี้ครับ แล้วก็ ไปที่ นี่ครับ การอ่านชื่อสายเรียกเข้านะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าใครจะเอา อันไหนนะครับ ผมจะเลือกเสมอนะครับ เลือกอันนี้นะครับ ก็คือให้ สายเรียกเข้าเนี่ยให้อ่านเป็นชื่อคนที่เราเมมไว้นะครับ คนที่โทรเข้ามานะครับ ผมจะติ๊กเป็นเสมอแล้วนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เวลา พัสดุมาส่งเนี่ยผมก็จะเมมชื่อไว้นะครับ หรือว่าคนอื่นก็เมมชื่อไว้ได้นะครับ แล้วก็เวลามีเสียงเรียกเข้ามันก็จะ ส่งเสียงมาเป็น ชื่อที่เราเมมไว้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ